อยากบอกว่าก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณพี่โจ๊กด้วยนะครับ ขอบคุณพี่โจ๊กที่ทำให้ผมสามารถมากินที่ร้านข้าวมันไก่หน้าโจรได้เพราะว่าผมพยายามโทรจองแล้วจองไม่ได้แต่พี่โจ๊กช่วย เขาเรียกว่าอนุเคราะห์ให้น้องคนนี้วันนี้ได้มาถ่ายคลิป ขอบคุณพี่โจ๊กมากครับผม
หิวแล้วค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ กินเที่ยวคุยกับกั๊มครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ลำลูกกาคลอง7ครับวันนี้ผมมากินข้าวมันไก่ใช่เป็นเช้าที่เช้ามากตอนนี้9 โมงเช้าจะบอกว่าเช้านี้ ผมตื่นมาตั้งแต่ยังไม่6 โมง เพื่ออาบน้ำแต่งตัวขับรถจากบ้าน ผมอยู่ฝั่งธนอ่ะมาตรงเนี้ยน่าจะประมาณ70 กิโลได้ แล้วก็ช่วงเช้าคนออกมาทำงานครับ ระยะเวลาคือ2 ชั่วโมง ใช่ ผมขับรถจากบ้านมาถึงเนี้ย2 ชั่วโมง เพื่อมากินข้าวมันไก่ร้านหนึ่งเขาบอกว่าข้าวมันไก่ร้านเนี้ย เป็นข้าวมันไก่ที่แบบว่าเมื่อสิ้นปีที่แล้ว สิ้นปี2566เป็นร้านที่แบบว่าดังในโซเชียลมาก จองต้องจองก่อนที่จะมากินเพราะถ้าไม่จอง คุณมาเลยคุณ walk in คุณจะไม่ได้กิน เนี่ยคือกฎของร้านนี้แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า ปีนี้ เมื่อวานผมโทรมาสับมาผมบอกว่าผมจะจองเพื่อที่จะมากินเขาบอกว่า จะจองที่จะมากินเนี่ยคือให้จองได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แต่วันธรรมดาเนี่ยให้ walk in เข้ามาร้านเปิด8 โมงเขาบอกประมาณ9 โมง 10 โมงก็จะหมด แล้วดูบรรยากาศข้างหลังคือในหมู่บ้านเงียบมากแต่พอขับเข้ามาปุ๊บเจอไรเดอร์เพียบเลย เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่ ทำสูตรเองอะ คือเขาแบบว่าเรียนรู้การทำไก่ทำสูตรเอง แล้ว มาปรับปรุงจนเป็นสูตรของตัวเองเปิดมา4 ปีแล้วบอกเลยว่า อยากเข้าไปชิมเลยอะ พี่ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับพี่ขออนุ
สวัสดีครับพี่
ญาตนะครับ
พี่โจ๊กสั่งอะไรมาบ้างวะ <laughs> เดี๋ยวผมลืม
เฮ้ย คิดดูยังไงว่าเป็นผมอะ
รู้เห็นหน้าพี่โจ๊กบอกอยู่พี่
พี่โจ๊กบอ
ใช่
กว่าหน้าตาผมเป็นคนยังไงอะพี่
หน้าตาโจรๆเหมือนผมครับ
<laughs>
<laughs> พี่เขียนอีกทีก็ได้เอาอะไรบ้าง
ที่พี่โจ๊กสั่งให้อ่ะก็คือจะมีข้าวมันไก่ธรรมดา
ผมคิดว่ามาคนเดียวไงตอนแรกอ่ะ
ไม่รู้ว่ามาด้วยกัน
อ๋อครับ ข้าวมันไก่ธรรมดาข้าวมันไก่สิงคโปร์ ข้าว
เอาเป็นไก่ตับเล็กธรรมดาพี่ถ่ายคลิปใช่ไหม
ครับ ครับพี่
ไก่ตับเล็กไก่ตับสิงคโปร์ ไก่ทอดตับ ตับ
เล็กหมด
ข้อ
ครับ
อย่างละหนึ่ง
ครับพี่
ข้าวก็สองถ้วย
ข้อรวมกันไปได้ไหม
ถ้าตับข้อจะใส่ลงเอาจานเหลี่ยม
ข้าวมันตับ
เดี๋ยวทำเป็นตับแยก
ได้เพราะว่าพี่โจ๊กสั่งมาว่าต้องมากินข้าวมันตับ
ไก่สับใช่ไหมคะให้หนูเขียนใหม่อีกรอบเนาะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมทำให้เลย
อ๋อโอเค
ขอบพระคุณครับพี่ บรรยากาศที่นี่แบบว่าดูบ้านๆมากอ่ะเป็นบ้านชั้นเดียวที่มีเนื้อที่เล็กๆทำร้านข้าวมันไก่หน้าบ้านคนเยอะมาก ที่สำคัญนี่ข้างหลังมีรถกระบะสตาร์ทเครื่องติดเอาไว้ด้วย ไม่รู้ว่าทำไมไม่ดับเครื่องก็ไม่รู้ เขาบอกว่าข้าวมันไก่ที่เนี่ย มันจะมีความที่แบบว่าอร่อยกว่าเจ้าอื่น หรือว่ามีความแตกต่างจากเจ้าอื่นก็คือว่าหมายความว่าที่เนี่ยใช้ไก่คือเขาต้มไก่ไม่ได้ต้มไก่ทั้งตัวแต่ว่าเขาจะต้มไก่ขายอะไรอ่ะ เฮ้ยมีร้านไก่ย่างขายมา ไก่ย่างข้าวเหนียวมะม่วงส้มตำมาแล้วจ้า เฮ้ยรถไก่ย่างเอาไก่ย่างไหม แล้วคือร้านเนี้ย เขาจะต้มไก่ไม่ให้ไก่ทั้งตัวแต่เขาจะเอาไก่แค่บางส่วนคือน่องกับสะโพกอะมาต้มแล้วเขาต้มด้วยอุณหภูมิความร้อนที่ร้อนน้อยๆต้มช้าๆต้มนานๆ เพราะว่าเมื่อกี้มีคนไปถามว่าทำไมไก่ที่นี่นุ่ม อันนี้ยังไม่ได้ชิมนะแค่ฟังจากคนที่เขามากินก่อนหน้าเรา เป็นเมนูอย่างนี้อันนี้คือเป็นไก่ปกติเป็นไก่ไทย ลักษณะไก่อยากให้ดูสีสันก่อน นี่คือไก่ไทย ดูความจุยซี่ดูสีสันดูหนังของเขา เป็นแบบนี้ ข้าวมันไก่เนี่ย จะบอกว่าอย่างหนึ่งเลยคือ ถ้าอยากรู้ว่าข้าวมันไก่ร้านนั้นเป็นยังไงบ้าง ตามหลักของ คนในกลุ่มชมรมรักข้าวมันไก่เขาบอกว่า1ไก่จะต้อง มีสีสันที่มีหนังแบบนี้ เนื้อชุ่มฉ่ำแบบนี้และนี่คือ ข้าวมันไก่ธรรมดา นี่คือไก่เนื้อน่องที่แบบเนี้ย แล้วนุ่มอ่ะนุ่มและฉ่ำแล้วมีรสชาติของไก่ที่ทุกอย่างยังแบบว่าอร่อยอ่ะ อันเนี้ยไม่แห้งแจ๋ว โหหอม หอมมาก อันนี้คือเมนูไฮไลท์ของที่ร้านเขาบอกว่าที่ร้านเนี่ยเป็นข้าวมันไก่แบบสิงคโปร์แต่เป็นสูตรที่ทางร้านเนี่ยคิดค้นขึ้นมาเอง แล้วที่สำคัญคือข้าวมันไก่สิงคโปร์เนี่ยมันจะมีไก่ แล้วก็มีน้ำราดมาแบบนี้ดูความฉ่ำก่อนนะ แล้วเขาก็จะมีน้ำราดอันนี้คือน้ำราดแบบน้ำราดข้าวมันไก่สิงคโปร์ อันนี้คือไก่สิงคโปร์ โหคุณน้ำราดนี่คือแบบว่าออกหวานนิดๆอะแล้วราดมาคือมันไม่ได้เลี่ยนมันไม่ได้มันอะแล้วพอมันอยู่บนเนื้อไก่ใช่ป่ะโอเมนูนี่แจ๋วเลยอะ นี่คือเมนูลับครับที่บอกว่าถ้าคุณมาที่ ร้านข้าวมันไก่หน้าโจรแล้วแนะนำทุกคนแนะนำพี่โจ๊กแนะนำจริงๆถ้าเกิดว่าคุณมาแต่เช้าคุณควรจะสั่ง เป็นข้าวมันตับ แต่คุณมาสายแบบผมสั่งเป็นแบบว่ามีตับรวมแบบนี้นี่ ดูสีสันของตับนะ แล้วเขาบอกว่าที่เนี่ย เป็นเมนูเด็ดเพราะว่าตับที่นี่จะนุ่มนุ่มแบบนุ่มสุดๆไปเลยอ่ะ อร่อย อีกหนึ่งเมนูลับครับอันนี้เขาเรียกว่า ข้อไก่ชายกลาง ไม่รู้นะผมอ่านมาเขาบอกว่าเนี่ยเป็นเมนูที่แบบว่าพี่ชายกลางเป็นคนคิดค้นขึ้นมาว่า มาร้านเนี้ยข้อไก่ร้านเนี้ยไม่เหมือนข้อไก่ร้านอื่น ดูสีสันก่อนนะแบบนี้นะ กรุบกรับอะ
ได้เลยขอบคุณ
ไม่เลี่ยนอะ โอ้โหกระดูกอ่อนนี่แบบกรึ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 บไม่มีความแข็งเลยอ่ะ ข้อไก่ชายกลางเมนูเนี้ยร้ายกาจ และอร่อยสมคำล่ำลือ อันสุดท้ายครับอันนี้คือไก่ทอด ปกติผมไม่ค่อยชอบไก่ทอดเท่าไหร่แต่ว่าแบบบางคนแบบว่าเอ้ยมีเด็กมาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาก็จะสั่งเป็นแบบไก่ทอดให้เด็กกินหรือว่าคนที่ชอบกินแบบของทอดอะไรเงี้ย คือไข่ไก่ต้มอ่ะเขาต้มมาดีไง นึกออกไหมผมรู้สึกว่าการที่ไอ้ไก่ต้มแล้วต้มมาดีแล้วพอเอามาทอดอ่ะ มันจะสูญเสียความแบบว่าความชุ่มฉ่ำของเนื้อไก่ แต่ก็แบบดูหนังกรอบนะ กรอบกรอบมาก ไม่แย่ ดี ดูนะแบบเนี้ย เอ้ย อร่อยอร่อยแบบอร่อยไม่แข็งเลยนะไก่ทอดก็อร่อย เรื่องที่สองครับเขาบอกว่าร้านข้าวมันไก่เนี่ยคืออยากรู้ว่าอร่อยไหมอร่อยเนี่ยเขาให้ดูข้าวที่หุงมาแล้วแบบว่า เรียงตัวแบบนี้ เป็นเม็ดแบบนี้ แล้วจะต้องแบบว่าไม่มันมากหรือมันน้อยจนเกินไป อันนี้ข้าวมันไก่ของที่ร้านนี้คุณดูเองแล้วกันนะครับว่าคิดว่าหน้าตาเป็นยังไง ที่สำคัญเจ้าของร้านเขาไม่ห่วงสูตรเขาบอกว่าที่นี่เขาใช้ข้าวตาไดโนเสาร์นี่เป็นสปอนเซอร์นะแค่อยากเล่าให้ฟัง งั้นชิม หอม ข้าวล้วนเป็นเม็ด ไม่มันมากเกินไปอย่างที่บอกกับที่นี่ใช้เป็นไก่ชิ้นแล้วเอาไก่ชิ้นทั้งหมดที่สับมีเศษเหลือแล้วมาต้มออกมาเป็นข้าวมันไก่อันนี้ หอม สงสัยไหมว่าทำไมผมกินข้าวมันไก่แล้วผมไม่จิ้มน้ำจิ้ม เพราะเขาบอกว่าอย่างหนึ่งนะคือ ข้าวมันไก่อะ ถ้าอยากรู้ว่านอกจากไก่ข้าว น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญอย่างที่3ของ ข้าวมันไก่ไก่แบบนี้ จิ้ม จึ๊บ ช่ำๆเลย พระเจ้า โห กินคู่กันน่ะอร่อยมากอ่ะกินขิงกินของเต้าเจี้ยวเข้ากันมากอ่ะ แล้วก็น้ำจิ้มอย่างที่สองของที่ร้านนี้ครับจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบเป็นอารมณ์แบบน้ำส้มสายชูที่มีพริกป่นผสมอยู่แบบนี้ จิ้มเข้าไป แบบนี้ ปึ๊บ ช่ำๆเอาช่ำๆเอาช่ำๆ แบบนี้เลย ไปชิม
เป็นไก่ต้มนะคะพี่
ผมชอบน้ำจิ้มแบบเต้าเจี้ยวอะ แบบเต้าเจี้ยวอย่างนี้มากกว่า อันเนี้ยคุณลิ้นกว่า แต่มีน้ำจิ้มอย่างหนึ่งถือว่าเป็นไอเทมลับเป็นน้ำจิ้มที่พี่โจ๊กผมขออนุญาตพูดชื่อนะครับพี่โจ๊กเป็นคนแนะนำอันนี้เป็นน้ำจิ้ม ดูยี่ห้อไว้นะครับเผื่อใครอยากซื้อไปใช้ เป็นน้ำจิ้มไก่ซีอิ๊วหวานอันนี้เป็นน้ำจิ้มที่เขาซื้อมาจากทางนครสวรรค์ เขาบอกว่ารสชาติอ่ะมันจะแตกต่างกว่า น้ำจิ้มซีอิ๊วหวานทั่วไป แล้วที่สำคัญคือยี่ห้อเนี้ยราคาสูงแต่เขาบอกว่าอยากให้อร่อยทุกอย่างก็ต้องลอง แบบนี้เราลองราดมา คำโตๆแบบนี้นะ ราดน้ำจิ้มมาแล้ว จีแซ่ซีอิ๊วหวานอันนี้แนะนำ ชอบ เรียบร้อยกับมื้ออร่อยอีกหนึ่งมื้อนะครับถามว่าเราขับรถมาเนี่ยประมาณ70กิโล แล้วก็ทนรถติดอีก2ชั่วโมง มากินข้าวมันไก่ ชุดเมื่อกี้ คือเป็นชุดที่มันเยอะมากเลยนะ ทั้งหมดเนี่ยราคาคือ344บาทนี่คือรวมน้ำแล้วด้วย ถามว่าการที่พ่อค้าเนี่ยเขาเลือกเฉพาะไก่เฉพาะส่วนมาทำและมีสูตรของเขาเองแล้วรสชาติแบบนี้อยู่ในที่แบบนี้เมื่อกี้คุยกับพี่เขาพี่เขาบอกว่าคือบางทีที่จอดรถมันก็ไม่พออย่างวันธรรมดาเนี่ยอยากจะให้จองแต่มันก็จองไม่ได้เพราะว่าบางทีจองมาถึงปุ๊บหน้าร้านเนี่ยตอนนี้ประมาณผมกินเสร็จตอนนี้คือนี่คือ 10 โมงเช้า ของเริ่มจะหมดแล้วแล้วถ้าเกิดจองคุณมาไม่ทันอย่างเงี้ยของหมดเขาก็โดนว่าที่จอดรถน้อยเพราะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ร้านเขาอร่อยจริงๆอันนี้ผมยอมรับในฝีมือเลยก็ถ้ามีโอกาสแวะมาแวะถ้ามาไม่ได้ก็ไรเดอร์ครับ ไรเดอร์ง่ายที่สุด ไงก็จบคลิปแล้ว มีความสุขกับมื้อนี้มากยังไงก็ฝากด้วยกินเที่ยวคุยกับกั๊มแล้วเจอกันวังหน้าบ๊ายบาย